โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OCC TV นะครับ ก็มีคนขอมาเยอะมากๆนะครับว่าทำยังไงให้เป็นภาษาไทยนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ลงอะไรเลยนะนี่ มันก็จะเป็นภาษาอังกฤษเหมือนเดิมเลย ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับ ซึ่งวิธีทำก็ง่ายมากๆเลยนะ ก็แล้วผมก็จะมารีวิวด้วยว่ามันเปลี่ยนเป็นภาษาไทย ตรงไหนอะไรยังไงนะครับ โอเค ก่อนที่จะไปดูเนี่ยก็ต้องไปลงก่อนนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมก็จะพาไปลงนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ดีดนิ้วฮะไม่ใช่ฮะมันซ้ำแล้ว ของผมก็เป็นเป็นอะไรดีนะ เป็นเคาะหน้าจอ2ทีแล้วกันเนาะโอเคเคาะพร้อมกันนะ3 2 1เคาะ2ที โอเคครับ ก็มาดูวิธีการลงฮะ ก็ขั้นตอนแรกเนี่ยให้เราเนี่ย ต้องมีแอปนี้เลยครับ ES File Explorer นะครับ นี่เลย ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ YouTube นะครับ นี่แอปนี้ ก็เดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ ES File แล้วกัน เผื่อทุกคนเนี่ยหาไม่เจอนะ โอเค ก็ถ้าเราดาวน์โหลดมาก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะสำหรับ ES File จากนั้นฮะก็ให้เราเนี่ยกดเข้าไปเลย ปึ๊บ แล้วขั้นตอนแรกเนี่ยมันจะมาหน้านี้เลยนะ แล้วก็ให้เนี่ยกดตรงวงกลมสีแดงของผมเลยฮะ กดเข้าไปเลยปึ๊บ แล้วก็กดไปที่ดาวน์โหลดนะ หรือว่าเราเก็บไฟล์ไว้ที่ไหนฮะ ของผมก็จะอยู่ในดาวน์โหลดนะ กดเข้าไป ปึ๊บ แล้วก็เจอนี่ฮะ Add on เนี่ยหรือ Resource Pack ภาษาไทยแหละ นี่ฮะ เมื่อเราดาวน์โหลดมา เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์เครดิตช่องที่ดาวน์โหลด คนทำอ่ะ เป็นคนไทยทำนะฮะนี่ ก็นี่เลย ประมาณนี้ฮะ แล้วก็วิธีลงก็ง่ายมากฮะ ก็เราเนี่ยแตะไปที่ไฟล์หนึ่งทีปุ๊บ คือไม่ต้องทำอะไรกับมันเลยนะ แค่แตะไปที่ไฟล์หนึ่งทีฮะ แล้วก็ติ๊กถูกไปที่ Minecraft นี่เลยฮะ แล้วก็กดเวลานี้เท่านั้นฮะ แค่นี้มันก็จะทำการเด้งเข้าเกมฮะ ง่ายๆเลย โอเค เดี๋ยวเราตัดภาพไปดูตอนเข้าเกมนะฮะ โอเค หลังจากที่เราเข้าเกมมาฮะ มันจะขึ้นว่า import started นะฮะ ก็รอสักครู่นึงฮะ นี่ฮะ มันก็ทำการนี่เลย เพิ่มResource Pack ภาษาไทยเข้ามานะฮะ วิธีต่อไปฮะ ก็ให้เราเนี่ยกดไปที่ setting นะฮะ ตรงนี้เลย แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างฮะ กดที่ global resource นะครับ ตรงนี้เลย แล้วกดไปที่ my pack ครับ ปึ๊บ แล้วก็จะเจอนะฮะ นี่เลย ก็คนทำก็ช่องรัชดล TH นะฮะ ประมาณนี้เลยฮะ เครดิตเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างด้านล่างนะฮะ โอเค ก็กดตรงนี้เลยฮะ นี่ กดบวกเข้าไปเลย ปึ๊บ โอเค แล้วก็กดกลับออกมาฮะ แล้วก็รอสักครู่ฮะ มันก็กำลังการแบบทำการเปลี่ยนเป็นภาษาไทยฮะ นี่ ประมาณนี้ฮะ แต่ว่าสระเนี่ยมันก็ยังรออยู่นะฮะ ให้เราเนี่ยกดออกเกมแล้วเข้าใหม่นะฮะ โอเคครับ หลังจากเข้ามาใหม่ฮะ รอบนี้สระก็จะไม่ลอยแล้วฮะ นี่ดูเลย สวยงามมากนะฮะ ดู ฟอนต์อะไรต่างๆนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูที่การตั้งค่าเลยฮะ การตั้งค่าก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยหมดทุกอย่างเลยนะ ดูวิดีโอ การสมัครเสียง Resource Pack นี่ การจัดไฟล์ภาษาอะไรเงี้ยฮะ มันก็จะมีภาษาให้เลือกด้วยนะ เป็นภาษาลาวก็มีนะฮะนี่ ประมาณนี้เลยใครแบบ อยู่ประเทศลาวก็สามารถเล่นได้นะสำหรับ resource pack อันนี้ฮะ การเข้าถึงอะไรเงี้ยก็เป็นภาษาไทยหมดเลยดูดิ จอยสติ๊กนี่ ระบบสัมผัสนะฮะก็เราจะอ่านได้ง่ายมากเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกัน ในเกมเลยดีกว่าโอเคเดี๋ยวผมจะทำการสร้างเกมนะ สร้าง map นะก็นี่เลย ก็จะเป็นภาษาไทยหมดเลยนะฮะนี่ ก็อ่านง่ายๆนะฮะดู ประมาณนี้ฮะ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันใน map เลย โอเคครับหลังจากที่เราเข้า map มาฮะมันก็ขึ้นมุมซ้ายด้วยนะฮะแบบกดเปิดแชทเพื่อเปิดแชทนะฮะ <laughs> นี่ฮะประมาณนี้เลยคือมันจะเป็นภาษาไทยหมดเลยนะ แล้วก็ที่ทุกคนแบบอยากได้ก็คือเป็น item ใช่ปะ item มันก็จะเป็นภาษาไทยนะนี่ เห็นไหมเป็นภาษาไทยแต่ที่สำคัญที่สุดผมคิดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับสมุด Enchant มากกว่าเนาะเป็นภาษาไทยแล้วก็จะอ่านออกนะ ก็เนี่ยฮะก็นี่เป็นภาษาไทยคือแบบความคมทนไฟการป้องกัน เนี่ยฮะสังหารอาร์ทูพอลอะไรสักอย่างนะ กระเด็นนุ่มนวลนะฮะ ประมาณนี้ประสิทธิภาพ IV พลังยิง V อะไรเงี้ยฮะ คือจะอ่านง่ายมากๆเลยนะ แล้วก็อีกอย่างก็คือน้ำยานะฮะนี่ น้ำยาคือจะอ่านง่ายมากๆเลยนะฮะดู ประมาณนี้ฮะคือแบบ ยอดนะสำหรับ add-on นี้ฮะผมแนะนำเลย สำหรับใครที่อยากเล่นเอาชีวิตรอดนะ add-on นี้ก็ช่วยนะครับซึ่งมันช่วยในการแบบ อ่านพวกสมุด enchant อะไรอย่างเงี้ยฮะคือแบบบางทีเราไม่เข้าใจนะเราก็สามารถเปิด ได้นะครับ นี่เลย ก็จะอ่านประมาณนี้เลยแต่ถ้าใครแบบเล่นภาษาอังกฤษบ่อยๆแล้วมาภาษาไทยเหมือนแบบ คือมันจะแบบงงๆแล้วก็ <laughs> มันคืออะไรอ่ะบางทีผมก็งงแล้วไปแบบ เล่นภาษาอังกฤษมาแล้วก็ภาษาไทย ก็ค่อนข้างที่จะงงนิดนึงนะ แต่ก็สะดวกสบายมากๆนะผมแนะนำเลย add-on นี้ฮะผมจะเรียกว่า add-on ดีไหมหรือว่าจะเรียกว่า resource pack ดี ก็เนี่ยฮะวันนี้ก็มาสอนแล้วนะสำหรับใครที่อยากได้นะครับ นี่นะฮะ เป็นแบบทุกอย่างเลยนะ เจ๋งมากนะสำหรับ add-on เนี้ย ก็ผมแนะนำนะ เล่นในเวอร์ชัน 1.18.10 ขึ้นไปนะ ขึ้นไปก็สามารถลงได้นะสำหรับ add-on นี้ฮะ โอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ฮะผมก็ไม่มีอะไรมากฮะก็แค่มาสอนทำภาษาไทยเฉยๆครับที่ทุกคนขอมานะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปฮะคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมนะครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายเจอกันใหม่ครับ